สวัสดีครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม
พี่โจจำหน้าได้ไหม
สวัสดีครับผม
มาเยี่ยมมาเยียนผมวันนี้
ครับผม
มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยมาเล่นบ้านผมนี่ผมชวนมากินก๋วยเตี๋ยวกาฬสินธุ์เนี่ย
โอ้
พี่โจถามเลยว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนที่แนะนำอร่อยไหมผมก็เลยแนะนำพาพี่โจมาร้านนี้
ครับผม ร้านไหนครับ
ผมจะจำได้นะถ้าย้อนไปดูคลิปหลังๆจำได้
ครับ
ท่านผู้ชมน่าจะจำได้หรอเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับพี่โจ
อ่ะ อันนี้มาครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามแล้วไหมพี่โจ
ครับ
ครับผมครั้งที่สามแล้ววันนี้พามาอุดหนุน
ครับ
FC ครับก๋วยเตี๋ยวร้านอยู่กาฬสินธุ์ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกครับอยู่กาฬสินธุ์พามาอุดหนุนร้านพี่แกนะครับ
เออก๋วยเตี๋ยว ครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกกาฬสินธุ์
โอเคเราลงกันไปเลย
เพราะว่าพี่เขาเป็น FC นะครับเจ้าของร้านนี่วันนี้ กับผมเดี๋ยวเราลงเลยมาถึงกาฬสินธุ์แล้วนะครับ
อืม
ขับรถมาพี่โจพามาครับ
เราลงกันไปเลย
โอ้ เออ สวัสดีพี่พา FC มา <coughs> พา FC มากินเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยพามาอุดหนุน <laughs> FC เขามาจากทางขอนแก่นเขาอยู่บุรีรัมย์ เขามาเล่นที่บ้านผมนั่นแหละ
แม่กับมาตามตัวรีวิว
อะไรครับ
แม่กับมาตามตัวรีวิวเบิ้งรีวิวโต
แมนบอโอ้ขอบคุณหลายๆคุณแม่เคยเบิ่งช่องผมมาที่
เบิ้งมือว่านมือก้อนมือกี้กับเบิ้ง
ขอบคุณหลายๆคุณแม่เป็นยังไงครับแซ่บบ่ล่ะ
บ่ทันได้กินเพิ่งมา
ที่
ได้กิน
ฮอด
โอ้แสดงว่าเบิ่งคลิป
จังเป็นหยังเขาเจ้าคอมเมนต์คือเว้าให้โตหยาบคายแท้
โอ้จังว่าผมโมโหครับมัน
คายเนาะ
จังว่าผมกับ
บอกเล็กน้อยนะ
ผม
ผ่านมาเมื่ออยู่แต่ว่าบ่ได้แวะพอดีเห็นโตรีวิว
ครับ
ส่วน
ครับ
น้องมา
โอ้เห็นผมรีวิวมาแล้วร้านเนี่ยก็เลยมาตามผมโอ้ครับโอ้ครับขอบดีๆคุณแม่กินรวดครับแซ่บเลยดอก
เรานั่งโต๊ะไหน
นั่งเลยพี่โจนั่งเลย มาดูเพราะว่าที่อยากชวนพี่โจมากินร้านนี้เพราะว่าพี่โจเขาอยากกินแบบมีเนื้อเอ็นนะครับมีเอ็น <laughs> มีเอ็นมีเลยมีอะไรเขาเรียกเอ็นแก้ว ใช่เพราะว่าพี่เขาอยากจะกินแบบมีเอ็นแก้วด้วยก็เลยพามา <coughs> เนี่ย
แต่ เอาเจ้าเส้นนะ
ผมมันย่ายผมเอาเส้นนั่นนะย่ายผมเอาเส้นเล็กนะ ครับเส้นเล็ก
เดี๋ยวจะมารับออเดอร์อยู่เอาเป็นคิวไปเนาะ
ฮะ
เอาเป็นคิวไป
ได้
ครับครับผม
ค่ะสั่ง
เขียนเอา อ๋อโอเคครับมา
อันนี้เนี่ยคือ ช่วงนี้เที่ยงครับคนกำลังเยอะๆเลย กำลังเข้ามากินในร้านของพี่แกครับเนี่ย ว่าผมเคยมาถ่ายร้านพี่แกอยู่ มาอุดหนุนพี่เขาครั้งนี้ครั้งที่สอง พอดี FC พี่โจมาเล่นกับผมที่บ้านก็เลยพี่เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยพามาอยากกินแบบมีเอ็นแก้วนะครับผมก็เลยแนะนำให้มากินร้านนี้นะครับ เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยว ตุ๋นแหลกครับที่เคยถ่ายตอนนั้นแหละ ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลก ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ บรรยากาศ <laughs>
ขายดีนะวันนี้ขายดี
ขายดีปะยาย
ค่ะวันนี้ขายดี
ครับผมลูกค้าเขาไลฟ์ต้นผมมาพอดีเลยช่วงนี้
แล้วขี้เกียจ อันนั้นออเดอร์ก่อนเดี๋ยวเราขี้เกียจก่อน
<laughs> ครับผม ตรงลูกชิ้นมันนะเพื่อนนะ ลูกชิ้นมัน มีอะไรบ้างยายในหม้อ ตอนนี้นี่อะไรบ้าง
มีหมูตุ๋น
อะไร อันนี้ไส้หมูเหรอ
ใช่หมูอันนี้วัวค่ะ
อันนี้โอ้อันนี้ตุ๋นแล้ว
ตุ๋นไปแล้วอยู่ในถังเย็นๆที่นี้เวลาเราจะขายเราก็อุ่นไว้ให้มันร้อนเฉยๆอุ่นไว้
นะครับ ครับผม อ๋อครับผม
ของผมเอา
เล็กหมู
ของผมเอาเป็น เส้น เส้นเล็กแล้วก็ เป็นข้าวเปล่า
เล็กนี่คือก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บวกข้าวสวย
ใช่ครับ
หมูหรือเนื้อคะ
เนื้อครับ
อันนี้
ส่วนของพี่อันก็อะไรนะ
เพราะผมก็เอาเส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กแบบน้ำใสครับ
ค่ะ หมูหรือเนื้อคะ
เนี่ยครับผม
เนื้อ
เนี่ย
เนื้อกำลังต้มเลย คุณยายกำลังทำนะครับผม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกว่ะติ
งานก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลก
คุณยายกำลังลวกเส้นอยู่ครับผม
เราเพิ่งเปิดมาด้วยนี่ โอ้ตุ๋นมาหมูดิยาย มาหมูตัวน่ะ
ทำตรงนั้น
โทษ โอ้ย มาหมูดิ
อืม
<laughs>
คนเยอะอยู่นะเนี่ย
หลายคนหลายต่อ ช่วงเที่ยง
ก็เป็นทีมถังเนื้อ
วันนี้พี่โจก็เตรียมกล้องมาด้วยพี่โจวันนี้
เตรียมกล้องมาเนี่ยครับผม
เตรียมกล้องมาด้วยลงช่องด้วยนะฝากช่องพี่โจเขาด้วยนะครับ
Joey Channel ภาษาอังกฤษครับ
Joey Channel ภาษาอังกฤษเนาะ Joey Channel
ทั้ง YouTube ทั้ง
อ่ะ
เฟซ
ครับ ครับผมโอ้
ดูหน้าตานะครับเป็นยังไง
อืม
นี่ครับเส้น ครับคุณยายเขากำลังทำครับผม
อ้าว
ซุป
นี่ละนี่ละอืม เออ
ในซ้ำตัวเนี่ยเด้อตัวสอง
ก๋วยเตี๋ยวร้านเพิ่นแซ่บดิ
เด็ด
น้ำใสปิ้งเลยได้เดี๋ยวซิมไอ้แบบ สิว่าแซ่บเลยล่ะแบบ นั่นเลยบ่ได้เว้าเล่นนี่
ใครว่าเล่น
ผมก็ ผมเคยมากินแล้วอีหลีไง
ไม่ได้บอกเลยนะ
เอ๊ะอะไรนี่เนื้อ
อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผม
เดี๋ยวนี้นี่
โคตรน่ากิน
นี่อยู่บ้านที่ ท่านบอกคนนะว่าอันนี้หมู เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
อันนี้มีอีกอะ
กำลังทำอยู่ค่ะ
น้ำนะ
อันนี้เอาน้ำขูดกินใส่ เนื้อ แม่ของแม่วุ้นเส้นเนื้อใช่ไหมคะวุ้นเส้นเนื้อ
เก็บไปไหนตัวเพิ่นบ่
คือได้ค่ะแม่
เก็บตัวเพิ่นบ่
วุ้นเส้นเนื้อเออ
มาหมู่เดียวกัน
ดูเอาทีให้หน่อย วุ้นเส้นเนื้อ
มากินประจำบ่พ่อใหญ่ ฮะมากินประจำบ่ครับ
ลวกเอา นี่ใส่ตัวนิดเดียว ของแม่กับมันใดๆตัวแม่ซ่านโตของแม่นี่เด้อนี่
ไหน
โตแม่มันใดๆเนี่ยวุ้นเส้น เนื้อเอาไปให้แม่ก่อน
ตัวที่บ่เก็บ
นี่โตนั่งข้างเจมบอลนี่โตที่แม่นั่งก็พอ
นี่บ่
อันนี้เอาไปให้โต๊ะนี่ก่อนโต๊ะสี่คน ไปยืนเอาน้ำเนื้อใส่ นี่โต๊ะของแม่โต๊ะที่สองนี่ไม่เหนียว แม่ทำแล้วค่ะ
เจ้าเคยมากินครับผม
แค่ไม่นั่งกินผู้เดียว ครับ
อัน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้เดียว
แมนที่ว่าใช่ผู้เดียวตัว
อ่า
เอ อมาผู้เดียวเลยแล้ว
โต๊ะแม่อีทค่ะ
แซ่บร้านนี้
ร้านนี้แซ่บเลยนะ
แซ่บเออเดี๋ยวกินมั่งสิฮู้
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแดง
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลกครับ โอ้น้ำใสดีนะเนี่ย
อันนี้วุ้นเส้นต่อไปเป็นหมี่เหลือง หมี่เหลือง เส้นเล็กลูกชิ้นหมูหมูตุ๋นค่ะไม่ใส่เครื่องใน
ดูเนี้ยครับเนี้ยที่ นี่ครับปากหนามบัว กำลังต้มเลย
มีเหลืองหมู ต่อไปเป็น เล็บ
มาแล้วสวัสดีครับนี่ ผักก็ต้องหยิบเองนะเว้ย ผักเนี่ย ปรุงเครื่องก่อน
เห็นบอกเออเห็นอยู่เห็นอยู่ ครับผม
ข้าวสวย
แซ่บบ่แซ่บตามรีวิวบ่
เนี่ยจะลองดูดิพี่ครับ แต่ว่าผมโม้ไม่ได้นะครับพี่ ผมซดกินแต่อันนี้ก่อนเลย เข้าท่า ผักต้องหยิบเองด้วยนะครับ
ผักไปเอานู้นใช่ไหม
นี่ค่ะ
รอผักก่อนครับ ปรุงเครื่องด้วย
นี่เฮ็ดจั่งซี้ได้บ่ มาครับผม วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกับอั๋นกาฬสินธุ์นะครับผม
สวัสดีครับ เริ่มกันเลย การกินครับ
กินก๋วยเตี๋ยว วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
ใช่
อั๋นกาฬสินธุ์พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อในเขตอำเภอกาฬอะไรนะอำเภอเมือง
ในตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอ กาฬสินธุ์เด้อ
ใช่
นะครับผม มาเด้อครับเด้อ กินนำกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยว
ตุนแหลกครับ
ตุ๋นแหลกมาดิ
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวตุนแหลกเลย
นะครับผม
มา อุดหนุนพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของร้านก็ เป็นคนดูรายการผมอยู่นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้ด้วยที่มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนี่ มาเล่นกับผมที่บ้าน ขับรถออกมาจากบ้านผมนะจากอำเภอยางตลาดมานี่เลยมากิน ถึงในเมืองกาฬสินธุ์เลยนะครับ ผมพามากินร้านนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นแหลก
สวัสดีครับผมโอ้จะกินเบิ้งกล่องได้ไหม ก๋วยเตี๋ยว นี่มากินข้าวกันในอ่างกาฬสินธุ์ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับอั๋นกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง
สุดยอด
นึบนึบดี
ครับแม่น วันนี้
กินข้าววะ
พี่โจ้จะอยู่ถึง5 โมงเย็นเลย นะครับ
เดี๋ยวตอนแลงเรามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร
ช่วงตอนเย็นมาดูกันอีกว่าพี่โจ้จะพาทำเมนูอะไร
อร่อยครับ
เอาไปยาง จักรยาน ไม่ได้ออกกำลัง เดี๋ยว จักรยาน ตอนไปจูงขึ้นไป จูงไปฮอดบ้านยาเข็ม ปั่นได้ประมาณจัก 3-4 เมตรนี่ล่ะ บ่ไหว ลงจูงมาที่นี่ ลงจูงไปฮอดไปแล้วฮอดสามแยกไปแล้ว ไปปั่นต่อทางคุณมันถนนเรียบมันบ่ล่ะ มันเสมอทางไปร้านค้า มันลงมาอย่างนั้นคิวริ้วคิวริ้วเบรก เลยเงื่อนจะของ เบรกข้างซ้ายนั่น ตอนขากลับไปแวะร้านซ่อมก่อนเด้ร้านซ่อมจักรยานว่าซ่อม
อืม
ให้แน่ว่าซั่น เขาซ่อมบ่ได้ ยากว่าซั่นมันไปเปลี่ยนถ่ายเทว่าซั่นค่าน้ำบ่มีว่าซั่นเพราะว่าบ่ได้ซื้อไว้แต่เช้า ขี่มา ทางซ้ายแดง
เดี๋ยวนะ
เป็นไงไม่เอ็นจะนากำได้ กำเบรกได้ มันแล่นเร็วโพด เลยหน้าบ้านเจ้าของหน่อยนึง งานรถลง
กินอีกเลยลูกทุ่ง
เร็วเลยขี่จักรยานเร็ว
ยอดอร่อยมากครับ วันนี้พี่โจ้ว่าช่วงตอนนี้อาจจะพาทำต้มไก่หรือต้มปลาใช่ไหมพี่
ใช่
ครับวันนี้ดีใจมากเลย
บ้านตกใจ เศร้าเบรกนะ
พี่โจ้นี่ขาดหายไปหลายเดือนเลยนะไม่ได้มาหาผมนานแล้วหลายวันแล้ว กลับมาครั้งหนึ่งที่ว่าก็พี่โจ้ทำงานอยู่ขอนแก่นครับ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆก็จะเจอเลย นะครับ พี่โจ้เคยมาเล่นกับผมอยู่นะครับ
มันต้องนำอะไร
กะทิแบบมันเลย ไม่กันหลังใช้เพื่อ
พามาอุดหนุนร้านของ FC ครับ <laughs> เจ้าของร้านรู้จักกันกับผมอยู่ พาพี่โจ้มาอุดหนุน นะครับ
คุณทางเข้าบ้านอีกแหละก็มาไว้ทำให้ดี
เพราะว่าพี่โจ้กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลย แต่ว่ายังไม่ทานข้าวเที่ยง มา
ข้าวเช้าข้าวเช้า
เราก็เช้า นะ
รู้เนี่ย
มีอะไรเอ็นแก้ว
อิ่มหรือยังครับ
นี่อันนี้เอ็นแก้ว
ไม่อีกไหม
แก้วนะครับ ผมอยากกิน อร่อยตัวนี้อร่อยครับ
น้ำเนื้อ
ยอด
อร่อยมากเลยครับน้ำซุปก็โอเคเลยนะครับผม
ไม่อีกลูกนึงไหม
เอาเส้นเล็กเป็ดตุ๋น
สตรอเบอรี่ เส้นเล็กเป็ดใช่ไหมคะ
นะครับ
ได้ค่ะ
เอ็นแก้วครับ เอ็นแก้วนี่เอ็นแก้ว
อะไรนะ
ดูนิ่มดีป่ะ
นิ่มป่ะ
อืม
เส้นเล็กเป็ดใส่ถุงหรือใส่ถ้วยคะใส่ค่ะใส่ถ้วย ธรรมดาหรือพิเศษคะ
เอาพิเศษค่ะ
เส้นเล็กไม่เอา เส้นเล็กเป็ดพิเศษ
เส้นที่แข็ง เอาเกลือใส่แช่ เกลือ เกลือไม่ค่ะ
เรียบร้อยหมดเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมครับไม่เหลือเลย นี่ถือว่าอร่อย อร่อยก็คือหมดเกลี้ยง
อร่อยหรือหิวเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมวันนี้ครับ อร่อยมากๆ